สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go มีโอกาสได้ไปทำงานที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น และได้เข้าพักที่โรงแรมฮิลตันฮิโรชิมา ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว และเป็นโรงแรมที่ใหม่ล่าสุดของเมืองฮิโรชิมาเลยก็ว่าได้ ถือได้ว่าเป็นโรงแรมที่มีความสะดวกสบาย และเหมาะสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาทำงานที่เมืองฮิโรชิมาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เราก็เลยอยากแนะนำเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆให้กับเพื่อนๆกันนะคะ โรงแรมฮิลตันฮิโรชิมามีห้องพักทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ห้อง ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองฮิโรชิมา สะดวกต่อการเดินทางไปยังสถานีฮิโรชิมาไม่ว่าจะเป็นชิงคันเซ็น หรือรถไฟประเภทอื่นๆ โดยจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีโดยทางรถยนต์และจากโรงแรมจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของเมืองฮิโรชิมา เช่น Atomic Bomb Dome ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก หรือ Peace Memorial Park and Museum และ Hiroshima Castle เป็นต้นค่ะ ห้องพักที่เราเข้าพักในคราวนี้จะเป็นห้องพักแบบ Twin Deluxe Room เป็นห้องพักสำหรับสองคนมีขนาดประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตร ภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว เครื่องทำชากาแฟ ตู้เซฟ รองเท้าแตะ ชุดคลุมอาบน้ำ ห้องน้ำที่แยกส่วนแบบอ่างอาบน้ำและแบบ rain shower อุปกรณ์อาบน้ำครบครัน ไดร์เป่าผม ชักโครกอัตโนมัติ รวมไปถึงหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ให้เราได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆ และได้เพลิดเพลินกับวิวของเมืองฮิโรชิมาในมุมสูงอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นทางโรงแรมยังเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆครบครันตามมาตรฐานระดับ ห้า ดาว ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องจัดเลี้ยงเป็นต้น พนักงานให้บริการแบบมืออาชีพและเป็นมิตรมากๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศภายในโรงแรมทันสมัยอบอุ่นสงบไม่วุ่นวาย ถ้าหากเพื่อนๆมาเที่ยวหรือมาทำงานที่เมืองฮิโรชิมา เราขอแนะนำว่าโรงแรมฮิลตันฮิโรชิมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีและน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่มขอบคุณ เพื่อสนับสนุนช่องของเราในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ